No สน No แคร์ No ดราม่าค่ะทุกคนสำหรับคุณแม่แพรวพราวแสงทองค่ะ ก็คือล่าสุดหลายๆ คนก็พอจะทราบกันอยู่ว่าช่วงนี้ คุณแม่แพรวพราวแสงทองกำลังจับจิ้นกับทางพระเอกลิเก คุณซันนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะชื่อว่าซัน แล้ว ล่าสุดเนี่ยก็มีคนแคปมาลงเยอะแยะมากมายสาวเนยได้ไปเห็นมาหลายๆแอคหลาย ๆ แอป ก็มีดราม่าบ้างนะคะ คนว่าน่ารักก็น่ารักส่วนคนดราม่าก็คือดราม่าฉ่ำค่ะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงเซอร์ไพรส์นะคะที่บอกว่าเนี่ยเตรียมเลยมีโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกันสำหรับลิเก and หมอลำซิ่งค่ะ แล้วคือวันนี้จะพามาฟังจากปากคนนี้แพรวๆในเรื่อง คิดยังไงกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นแล้วจะโฟกัสเรื่องงานหรืออะไรยังไงนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงที่เนี่ย นั่งรับประทานอาหารไลฟ์สดกับทางคุณซันพระเอกลิเกของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าคลิปนี้พอเผยแพร่ออกไปคนก็เข้ามาวิจารณ์มากมาย แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ว่ามีคลิปแกะกุ้งว่า ทำไมเธอไม่ไปแกะให้ลูกเธอกินบ้างล่ะทำไมแกะให้ผู้ชาย เอ้ยแกะกุ้งให้ผู้ชายแล้วหนึ่งอะไรประมาณนี้ เออกลัวแบบเขามาหลอกไหมนู่นนี่เขามาก่อตัวเองดังตัวเองรู้บ้างไหม ซึ่งเห็นในแอปต่อๆค่ะทุกคน แล้วมันก็มีมาประปราย ขอชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าในเรื่องที่ว่าไม่แกะกุ้งให้ลูกกินก็คือแกะไว้แล้วนะคะ ลูกเล่นน้ำอยู่ค่ะ รอให้ลูกมากินแค่นั้น อันนี้ก็เป็นไลฟ์สด บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรู้ทุกมุมมองของทุกคน เขาอยากเอามุมมองไหน ให้เรารู้แล้วก็รู้แค่นั้นก็พอนะคะ ในเรื่องการเสพข่าวของสังคมออนไลน์ทุกวันนี้ค่ะ คลิปนี้ เนี่ย นาริตะแบรนด์แฟนเพจนะคะ ก็เป็นน่าจะเป็นเพจของ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี แม่แพรว เอฟ ซี น้องนาริตะ บอกว่าดราม่า no สน no care ค่ะโฟกัสที่งาน โปรเจกต์ที่จะมีร่วมกันเนาะเดี๋ยวจะเอาให้ฟังว่าคุณแม่แพรวพราวพูดว่าอย่างไรในคลิปนี้ค่ะ
ก็จะถามได้ว่า รู้สึกอะไรยังไง ตอนแรกเขาก็บอกโอ้ตอนแรกก็คิดคิดอยู่นะบางทีถ้าจะบอกว่าไม่คิดเลยมันก็ต้องมีใช่ไหมล่ะบางทีเราก็รู้สึกแบบคอมเมนต์ทำไมแบบอย่างนี้อย่างเงี้ยแต่พอแบบเนี่ยก็คุยแบบว่าเฮ้ยเราโฟกัสที่คนที่เรารักดีอ่า คนที่รักเราดีกว่า แบบนั้นดีกว่า
คือ คือผมจะพูดทุกครั้งว่าคือคือต้องบอกว่าทางทวิตเตอร์ทางพี่แพรวพราวหรือทุกๆคนเขาก็เป็นห่วงนะว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอ มารับเชิญเสร็จเดี๋ยวอาจจะมีดราม่านะใดๆเขาบอกว่าเอาเหรอส่วนสุดท้ายก็อาจจะมีดราม่าเกิดขึ้นแต่ซันอ่ะไม่ไม่ได้เข้าไป ดูหรือใดๆเพราะอย่างที่ซันบอกซันเล่นโซเชียลบ้างแต่ก็จะไม่ค่อยได้แบบเล่นๆเพราะถ้าอยู่บ้านต่างจังหวัดก็จะโฟกัสอยู่ที่บ้านเลยเพราะชีวิตซันอ่ะซันมองว่า นักแสดงดาราหรือว่าใดๆก็แล้วแต่ เราเป็นคนเหมือนกันอ่ะแต่อยู่แค่ว่า เราจะใช้ชีวิตแบบไหนซันก็ใช้ชีวิตเป็นการ เหมือนคนปกติมาทุกคนเลยผมไม่ได้มองว่าเฮ้ยฉันเป็นดาราฉันเป็นตรงนี้นะฉันไม่ไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่เราต้องระวังคือ คำพูด การกระทำแค่นั้นแต่การใช้ชีวิตผมใช้ปกติเจอผมที่ไหนทักเจอคุยได้เลยผมไม่เคยคิดว่าเฮ้ยตัวเองเป็นศิลปินหรือว่า ตัวเองคือโอ้ยคนรู้จักนะ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยคิดเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่คิดอะไรเลยคิดแค่ว่าเราทำงานสุดท้ายแล้วถ้าเราคิดว่าดราม่าเกิดขึ้นแล้วเราเป็นทุกข์ อ่าแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลยผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่จะเดินต่อโดยที่ถามว่าพอผมไปสนใจ
ใช่
ผมรู้สึกว่าผมก็ ผมเป็นเด็กนะผมก็จะมีความมุมที่มันจุดๆที่มันแบบ
จริง หรือว่าแบบ
มันก็รู้สึกเหมือนแบบเราเราทำอะไรผิดหรอมัน มันก็เป็นแบบเป็นคนคนที่ธรรมชาติคนหนึ่งที่เราก็มีเรื่องส่วนตัวทั้งดีและไม่ดีอ่ะ
อืม
แต่กับบางคนที่เขาไม่สามารถเป็นดราม่าได้เพราะเขาก็เป็นคนปกติเฮ้ยแต่ฉันก็เป็นคนอ่ะ
อืมอืม
เป็นคนที่มีจิตใจที่รู้รักรู้รสเศร้ารู้ว่านี่อร่อยรู้นี่ไม่อร่อยรู้ว่าดีไม่ดีแต่ก็ทำรู้ว่านี่ดี
อ่าก็คือ ก็เป็นการชี้แจงออกมาว่าแบบสำหรับเรื่องดราม่าบอกว่าถ้ามีการรับเชิญมาทำงานร่วมด้วยเนี่ยมีดราม่านะพระเอกลิเกคนนี้ก็บอกว่าโอเครับได้แต่สุดท้ายก็เป็นคนอยู่ดีนะคะรับรสรู้สึกรักโกรธเกลียดทุกคนทุกอย่างรู้จักรู้จักอะไรอร่อยไม่อร่อยรู้จักอะไรดีไม่ดี ตนก็บอกว่าตนเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะคะก็บางทีเจอดราม่าเยอะๆก็อาจจะดิ่งบ้างเพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็กด้วยอายุยี่สิบต้นๆเองนะคะทุกคนอ่าถ้าจำไม่ผิดเนาะเพราะว่าเห็นหลายๆคนบอกว่าอายุยี่สิบต้นๆแล้วพอมาประกบคู่กับคุณเนี่ยแพรวพราวเนี่ยเชื่อว่าเกิดดราม่าและมันก็เป็นดราม่าจริงๆค่ะในประเด็นนี้คนก็บอกว่าเนี่ยถึงใครบางคนที่คิดว่าน้องเขามาเกาะกระแสนะน้องเขาเป็นนักร้องนักแสดงและมีคณะลิเกเป็นของตัวเองคุณที่ว่าอาจจะไม่รู้จักให้อภัยค่ะเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็บล็อกไปเลยค่ะเป็นห่วงเพราะมาดูแล้วคงไม่มีความสุขคงเครียดอ่ะเนาะอ่าคือบางคนก็คิดว่าเนี่ย พระเอกลิเกน้อยคนนี้จะมาเกาะคุณแม่แพรวพราวดังนั่นเองค่ะซึ่งมันก็คิดจริงๆแล้วก็มีจริงๆนะคะในตอนนี้บอกว่าเอ้ยไปหลงเด็กซะแล้วเข้ามาเกาะดังก็ไม่รู้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ไม่รู้นะคะว่าไปคิดแค้นเขาทำไมในประเด็นนี้ไป ไปไปเดือดไปร้อนอย่างน้ำเขาค่ะพี่น้องบ่มักก็คือผ่านสมัยนี้นี่มันโลก ยุคใดแล้วนะคะพี่น้องยุค ห้าจี แล้วนะคะบ่เป็นสมัยเก่าคำคือนะคะพี่น้องทำไมต้องเกาะกระแสผู้หญิงเห็นไหมมันเกิดดราม่าจริงๆนะทุกคน น้องแพรวพราวรักษาวัฒนธรรมหมอลำน้องลิอ่าน้องซานรักษาวัฒนธรรมลิเก รักษาร่วมกันไม่มีอะไรเสียหายส่วนดราม่าก็ทำร้ายชื่อเสียงคนอื่นเขามีอะไร ดีมั่งพูดไปวันๆสำหรับคนที่ชอบดราม่า ถ้าจะคบมัน ก็ไม่เป็นไรนะคะเห็นไหม อ่าคุณแพรวพราวพูดถูกแล้วค่ะไม่ต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่เขาพูดอะไรประมาณนี้เนาะก็คือง่ายๆคือน้องคนนี้โดนดราม่าว่าเกาะผู้หญิงนู่นนั่นนี่แม่แพรวพราวก็ออกมาอธิบายว่าอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์คือ no สน no แคร์โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเราไม่ทราบว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรเรารู้แค่เขาเอาออกมาให้เราเนี่ยเอ้ยเขาอยากออกมาในมุมมองจิ้นมุมมองเพื่อนร่วมงานมุมมอง คนรักคนอะไรก็แล้วแต่เขานะคะ แต่ว่าในตอนนี้คือเราเสพข่าวอย่างมีสติ นะคะ อย่าไปอินเกิน แล้วก็อย่าไปเกลียดเกินจนมันเกิดทุกข์กับตนเองนะคะในประเด็นนี้เนาะอ่าชีวิตของเขาอันไหนเหมาะไม่เหมาะเขา รู้มันเป็นเรื่องของคนอื่นนะคะ เห็นไหมคนเชียร์ก็มีคนดราม่าก็มีนะคะ ไม่แปลกที่เขาจะมีความรู้สึกดีๆให้กัน คือมีไม่มีมันก็เรื่องของเขานะคะ มัน เขาก็โสดทั้งสองคนเขาไม่ได้มีฟงมีแฟนเขาไม่ได้มีพันธะนะคะ คุณแม่พาวก็มีแค่ลูกที่เป็นพันธะ แต่ในด้านหัวใจเนี่ย อ่าคู่ชีวิตเนี่ยคุณแม่พาวก็ไม่มีนั่นเองค่ะ ก็อยากให้เข้าใจใหม่แล้ว กรุณาอย่าดราม่านะคะ ในประเด็นนี้เขาน่ะเขาไปถึงไหนแล้วเนาะงานเขาเขาไปถึงไหนแล้วตนเองมายังตามดราม่าตามลำควานอยู่เนาะ ในคลิปนี้บอกเลยว่ามันไม่ถูกต้องแล้วก็สาวเนยคิดไว้แล้วว่าตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมีกระแสดราม่าต้องมาแน่นอนและมันมาจริงๆและก็มาแรงเกินเกินคาดอะดราม่ามันแรงเกินคาดนะบอกว่ามาเกาะผู้หญิงแล้วบอกว่าคนนี้แพรวพราวน่ะ หลงหลงเด็ก นะคะ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแต่ละคนมีความคิดอะไรยังไงในหัวอยู่ ก็อยากให้กลับไปคิดใหม่นะคะ สิ่งสำคัญเลยโลกโซเชียลทุกวันนี้ไม่ชอบเท่ากับบล็อกค่ะ ชอบก็กดไลค์กดใจคอมเมนต์ดีๆ ไม่ชอบเลื่อนผ่านบล็อก ไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่มีอคติ แต่สำหรับคนที่ มองให้เป็นการเป็นงานอันนี้ก็ยินดีด้วยที่คุณมีความสุขในการเสพข่าวเนาะอ่าสำหรับวันนี้สาวในอีสานคาบข่าวผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ